ส2สะดวกส3สบายส4สุขลักษณะ
ส5สวยงาม
สอที่1สะอาด health สุขภาพดี ห้องน้ำถูกสุขอนามัย ปลอดภัยจากเชื้อโรค ฝึกให้นักเรียน รักษาความสะอาด ดูแลพื้นห้องน้ำแห้งสะอาดสว่าง และไม่ลื่น โถส้วมที่เกาะโถส้วมโถปัสสาวะอยู่ในสภาพดีใช้งานได้ปกติ
สอที่สอง Accessibility เข้าถึงง่าย ใช้งานสะดวก เพียงพอสำหรับทุกคน สถานศึกษามีป้ายแยกห้องน้ำชายหญิง สัญลักษณ์ขนาดใหญ่มองเห็นได้ชัดเจน
Present น่าใช้และสบายตา โรงเรียนมีการบริหารจัดการด้วยผู้รับฟังความคิดเห็น ทางเรามีการรักษาระบบอย่างครอบคลุมด้วย การจัดเก็บน้ำเสียในกอง และก็มีน้ำใช้อย่างเพียงพอ รักษาความสะอาดในห้องน้ำและ อุปกรณ์ในห้องน้ำครับ
สอที่4เพิ่มถูกสุขลักษณะ ระบบจัดการที่ดี น้ำไหลสะดวก ไม่แออัด ส่งเสริมสุขลักษณะที่ดีให้แก่ผู้เรียน ช่วยกันดูแลรับผิดชอบ รักษา ห้องน้ำสะอาด อยู่ในสภาพดีและพร้อมใช้งานอยู่เสมอ
สวยงาม อย่างเสรีเหมาะสมกับผู้เรียน ปลอดภัย สวยงาม และออกแบบให้ใช้งานง่าย มีการทำความสะอาด ติดป้ายประชาสัมพันธ์ความสะอาดสวยงามอย่างสม่ำเสมอ